ต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับกระทรวงวัฒนธรรมจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีไทย วิถีถิ่นวิถีไทย ศาสตร์ศิลป์ตระการตา เลอค่ามรดกวัฒนธรรม เพื่อที่จะผลักดันสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของ ยี่สิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกครับ โดยงานนี้จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทรเกษม ก็มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเช่น การแสดงโขน รำไทย การบรรเลงดนตรีสากลโดยสำนักสังคีต สำนักการสังคีต กรมศิลปากร เพลงพื้นบ้านภาคกลาง การแสดงชุดศาสตร์ศิลป์คู่ไทย Performing Arts การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย การแสดงฉ่อยจากศิลปินสแตมมหา ลำตัดคณะหวังเล็กเสียงทอง การแสดงงิ้วพูดไทยร้องไทย นอกจากนี้ครับยังมีการแสดงขับร้องเพลงโดยศิลปินแห่งชาติ รวมทั้งการสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม หรือว่าวิถีชาววัง อย่างเช่น งานร้อยพวงมาลัย งานช่างแทงหยวก งานช่างแกะสลัก ผักผลไม้ งานปักผ้าโบราณ ขนมไทยชาววัง ตลอดจนมี mini art market ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมวาดภาพ จำหน่ายผลงานศิลปะร่วมสมัย และนิทรรศการผลงานจากการประกวดวาดภาพ รวมถึงการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย หรือว่า ซีพอต และผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกรวม ยี่สิบห้า จังหวัดด้วยกันครับ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า การจัดงานครั้งนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการนำวัฒนธรรมไทย เอามาสื่อสารรักษาและต่อยอดไปสู่มิติใหม่ให้เกิดการสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจ และขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โดยมุ่งยกระดับมหกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เป็นระดับชาติ เพื่อเป็นการปักหมุดนะเป็นหมุดหมายไงการท่องเที่ยวของคนไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ โดยงานนี้จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับ โอ้โห งานยิ่งใหญ่ไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ
ครับ อ่าต่อ